สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOKHUN Enduro CH อีกครั้งนะครับ วันนี้ ก็จะมาขี่รถ กินลม ชมหมอกกันที่ภูทับเบิกครับ วันนี้ผมก็มากับทีมงานดงบังเช่นเคย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณบ่ายโมง แล้วประมาณบ่ายโมงครึ่งอ่ะมีพี่ พี่ต้าครับที่เขา อยู่ที่นี่เขาจะพาเราขี่ ขี่ชมวิวชมหมอกครับในบ่ายช่วงบ่ายวันนี้ ก่อนที่เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เราจะไปขี่กันที่ ที่งานบุญที่หล่มเก่านะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางลงไปกันอีกทีหนึ่ง วันนี้เราก็จะขี่กัน เบาๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไป ชมบรรยากาศเบาๆวันนี้ ครับผม ไปไปกันครับผม มี ทีมงานจาก อยุธยาเมื่อกี้มาสมทบอีกประมาณ สามสี่ คันครับเดี๋ยว ดีครับ ตอนนี้เราก็มารวม รวมตัวกันที่ สนามกลาง หมู่บ้านทับเบิกครับ วันนี้
มาอีกคันแล้ว
วันนี้ก็จะได้พี่ต้าครับรถเช่าอยู่ที่ภูทับเบิกเนี่ยครับเป็นคนเป็นคนนำทีมครับ
ครับผมสนสนใจติดต่อได้นะครับผม
เป็นคนนำนำขี่ครับในในวันนี้ วันนี้ก็จัดชิวๆกันก่อนนะพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอพี่บีรู้สึกครับ
ครับผม พี่บีบอกว่าไงนะพี่
เออพี่บีขอไว้ครับชิวๆ
วันนี้ให้ชิวๆก่อนเนาะ
อ่าไม่งั้นไม่งั้นผมจะพาไปล้มลุกคลุกคลานเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงพี่บีเลยสั่งห้ามไว้เอาชิวๆไว้ก่อน
ใช่ใช่เออ
A few minutes later.
โอ้ยกินลมชมวิว กินลมชมหมอกหมอกฝุ่นชัดๆ ยังไม่อยากเปื้อนยังไม่อยากเปื้อน โอ้ <laughs> ยังไม่อยากเปื้อนโอ้โห ไม่น่าหลบเลย บอกเมื่อกี้ไม่อยากเปื้อนไม่อยากเปื้อน หลบไปข้างๆหนักกว่าเก่าอีก ไม่ได้ใส่ถุงมือมากับเสียวๆเหมือนกันนะนี่ โอ้ยฝุ่น ทำอะไรวัยรุ่น <laughs> โอ้จะยกหน้าสักหน่อย <laughs> ต่อไปขึ้นภูทุมโลกันครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีดอกมั้ง ช่วงนี้ยังไม่มีดอก ก็ไปดูกิ่งก้านมันแล้วกัน แม่ถ้ามาฝนตกๆนี่ น่าจะลื่นเอาเรื่องนะเนี่ย จบแล้ว <laughs> จบแล้ว <laughs> ลงร่องเอาล้อหน้าลงร่องไปเลยไหมพี่ร่องข้างร่องกลางอ่ะ เอาแล้วขนาดฝนไม่ตกนะเนี่ย <laughs> แม่ ลายเดียวกันเลยพี่ เอา โทรศัพท์อยู่ปะเนี่ย โอ้จอดไม่ได้ครับ จอดไม่ได้ครับเดี๋ยวทากเกาะ แต่งตัวไม่พร้อมเท่าไหร่ครับถุงมือก็ไม่ใส่ อ้อ ภูลมโลครับ ภูลมโลใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นเห็นอ่าเป็นตะกิ่งตะก้านมานะฮะเพราะเรามาฤดูนี้ ไม่ได้เห็นดอกไม่เห็นใบมันหรอกครับ
สักหน่อยครับ
อีกสักหน่อย ต่อไป แล้วพี่จะพาเราไปตรงไหนครับ
อ๋อ เออเขาว่าไอ้ตรงนั้นดูยากกว่าเราเฮ้ย ป่าบัวมากกว่าครับพี่
ป่า
รับรับรองเดี๋ยวเดี๋ยวมีเฮ
เป็นที่ลับเฉพาะกลุ่ม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเฮครับ
โอเค รู้เรื่องฮะ โอเคครับ สายคุยครับเจ้าถิ่นครับสายคุยลุยนิดเดียวครับ ขี่แบบบ้าคลั่ง โอ้ ไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับจนกว่าจะร้องขอชีวิต
ดีแล้วมีหินด้วย
ไม่ช่วยจนกว่าจะร้องขอชีวิตครับ น่า ยิ่งยงดงบัง อะไรเนี่ยหมดแรงแล้วเหรอ โอ้ Nope. อยากเล่นน้ำก็ไม่บอก ยังไงยังไง
รอนะโดดมาเลยโดดมาเลย ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ อ้าว ถ้าหน้าฝนจะไม่ท่วมบ่อเลยเหรอ ใคร ใครใครขุดไว้คันแรกอ่ะ <laughs> โอเค
โอ้ โอ้โหโอ้โห หายไปทั้งคันเลยฮะ โอ้โห <laughs> สมสมกับเจ้าถิ่นครับโอ้โหวันนี้ โอ้สุดยอดเลย ผมก็ว่าผมก็ไว้ใจเจ้าถิ่นอะเจ้าถิ่นว่าไปได้ผมก็ว่าไปได้ แต่เจ้าถิ่นว่าไปไม่ได้ผมก็ไม่ไป
ผมนึกว่าเจ็ตสกี
ไปได้ไปได้ ไปได้ โอ้โห ทางกลับที่พักครับ สบายสบาย แล้ววันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อ่า พรุ่งนี้เราจะไปลุยกันต่อที่ ลมเก่า สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยว อ่ายังไงก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ คลิปนี้และ ช่องKOKHUN Enduro ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ